เอลดราดมุง เอฟเฟกครับ เมื่อลงสดหรือเมื่อโวนะครับ เปิด top สี่ใบ แล้วก็เรียกดิจิมอน NSp ค่าร่ายรวมกันไม่เกิน เจ็ด ลงสนามได้
อืม
นะครับ หนึ่ง
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic Dojo กับรายการ Digimon Extra วันนี้นะครับเป็นคิวของ อี เอ็กซ์ เจ็ด นะฮะ โดย สอง deck ที่จะมาประชันกันในคลิปแรกของเรานะครับ ก็จะเป็นผม deck ตะละล็อกตอกแตก
ครับผมเด็กสามฐานเสือ
ตะละล็อกตอกแตก
ไม่มีมีไม่มีไม่มีไม่มีอันนั้นของพี่
ไม่มีไม่มีเหรอ เออของของของพี่พี่โอเคโอเคก็
ใช่อันนั้นของพี่
deck หนึ่งก็เป็น deck secret นะครับผมกับอีก deck หนึ่งก็เป็น deck ที่มาแบบธีมใหม่เลยนะฮะก็สดใหม่ทั้งคู่นะครับ จะเป็นยังไงก็ไปรับชมกันได้เลยครับผม
Three, two, one, fight!
มาครับ เราจะมาทอยลูกเต๋าหาคนเริ่มก่อน
โอ้เลขแน่นอน
เลขคู่ไปปึ๊บออกมาเป็นค้อนครับ
อืม อะไรอะไรอ่ะ
<laughs>
อุ้ยแปลกไหมไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
สำหรับใครที่ลืมลูกเต๋าลูกนี้ไว้นะครับ
เอ้าเสมอ
ยึดแล้วนะ <laughs> เอาใหม่เป็นกระดาษอ่ะ
เอ้าคอนแพ้เสีย
อ้า วตะละล็อก
อือหือ
นี่ครับ เริ่มเลย
ครับ
นี่ครับ วาเนียมอน โปรโม งานแข่ง หายากยาก อีโวเป็นโกซึมอนครับ ตัวนี้โวจาก NSp จากโวศูนย์นะครับผม
อืม
ซึ่งไข่ตัวนี้เป็น NSp เอ็ม เอส จี นะครับ อ่ะ โวครับผมเป็น แรด
ทำไมพี่ถึงทำแบบนี้กับผม
กับผมกับผม
ฟักเอากับหัวเขินเลย
ฟักเอาฟักเอา
ชื่ออะไรนะ
อ่า
อ้าวชื่ออะไรไม่รู้
คาปรีซัน
ฮะ ฮะไม่ใช่แล้วช่างมัน
ไม่ใช่นะครับ
โวสเปร์โรมอน ที่อยู่ในคลิปเมื่อพุธที่แล้ว
<laughs> ที่ทำทุกคนเหวอ
งงอ่าคนนี้เป็นของใหม่สามารถวูใส่ดิจิมอนไอ้ไข่ที่มีเทค สามหารเสือได้โดยจ่ายคอสศูนย์
เหมือนเรานี่
ใช่แล้วเหมือนกันเลยผมก๊อปพี่มา ได้เลยผมก็ขอส่งให้พี่
หนึ่งเช่นเดียวกัน
หนึ่งเหมือนกัน เอ่อมีเอ่อพาเลย
โอเรโนเทิร์นโดรู อืม เราเป็นคนใจดีครับ เราจะส่งให้ฝ่ายตรงข้าม
โอ้ เยอะมากๆ
สามครับ สองครับ พอแล้ว
ตายแน่
น้องอุกุมุง
ตายแน่
กลัวเหลว
ดันขึ้น เราจะเสี่ยงดวงดีนะ
เอ้ ยเสียงดวงนี่น้องตายปะ
ฮะ
เสียงดวงแล้วน้องตายไหม
ลองตายอยู่ที่ว่าจะเจอหรือเปล่า
อ่า อ่ามาดิเสียงดวง
โวครับอะไรนะกีก้า
กีก้ากีก้า
เออโวมา skill เมื่อโวหรือลงสดเปิดครับสี่ใบ
หนึ่งสอง สามอ้าวน้องตายอย่างทรมาน
อ้าวเออ เออเกือบ แล้วก็นำ option ที่เจอเข้าใส่ตัวเอง
อือหือ
ถ้ายัดถ้า ถ้าเอาเข้าจะยิงดิจิมอนหรือ Tamer cost ไม่เกินสามของอีกฝ่ายได้
อ่ะไป
เบอร์
ตายอย่างทรมาน
แล้วก็ที่เหลือสามารถเลี้ยงไว้บนกองหรือใต้กองก็ได้
ได้กองก็ได้
ได้
แม่ไม่อยากให้มีแฟน
เรียงแบบนี้นะ
ได้เลย
แล้วก็ skill ใครถ้ามี option สามทหารเสือเข้ามาในไส้จะบวกหนึ่ง mem
โอเคจะซัดเลยวะล่ะ
ซัดเลย โวสี่ พี่ใหญ่ของผมกันดามอน skill ของกันดามอนเมื่อโวหรือลงสดจะเปิด
กันดานมอน
top deck หกใบ สองสาม
อืม
เฮ้ย
อืมอืม
อ่า
อืม
เขาบอกว่าจะใช้ option จะใช้ option สามทหารเสือที่เจอหนึ่งใบ
แต่นั่นไม่มี
แต่ไม่มีแต่ว่าคนนี้บอกว่าจากนั้นจะเลี้ยงไว้บนกองหรือใต้กองก็ได้
อ้า
เออ
วคุณจะทำยังไง
แป๊บหนึ่ง <laughs> เว้ย จะทำยังไงดีใต้กองหมดเลยดีกว่า ใต้กองหมดเลยดีกว่า
<laughs> เดี๋ยวไม่มีเล่น
ตรงสิผ่านเลยครับเขาเป็น blocker
เข้า turn ถั่วไพ่ อีโวในไข่เขาไม่ออก
เฮ้ยออกมาหน่อย
<laughs> ไม่ออก
ออกมาเจอโลกกว้าง
จั่วไพ่
ทำไมต้องซีขนาดนั้น
อ่า
<laughs>
<laughs> อ่ะลงนี่ครับน้องกบเคโลโล
ครับ
ลงมาหรือเมื่อโวจั่วหนึ่งใบครับ
หมดแล้ว
ปั๊บ ผ่านนะครับผม
ส่งให้สามเข้าจานจัวฟักไข่ เหมือนเดิมเลย step เดิมๆโวสเปโรมอน จัว
นี่ผมยังไม่กล้าออกไป
เออ อ่าคุณโดนผมแน่
โดนเยอะ
อ่าคนนี้สั่งตีก่อน
ครับผม
skill ของกีก้าจะเป็นคอไรบังคับบล็อก
อ้าว ไปเลยครับฟิว
คุณโดน คุณโดนผมข่มขืน
บอกแล้วก็ตายเลยนะไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนะ
ตายเลยไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรเลย
ไป ลงไป
เออคุณโดนเออ
แล้วไงต่อ
แกล้งเด็กเฮ้ย
แค่นั้นอะ
สามแป๊บหนึ่ง
เอ้ยแป๊บนึง
อืม แป๊บหนึ่งโอ้ โวไปเลยก็ได้ ขอโวไปเลย
นี่มันกันพลามอน
ไม่น่าเลยไม่น่าเตะ Tamer ไปใต้กองเลย
อ้าวไม่มีอะที
ไม่มี
ส่งมาเยอะๆส่งมาเยอะ
เออ ส่งเยอะๆเลยเหรอ
ๆเออ
ทำได้แค่นี้เอาไปเลยส่งให้สอง
เข้า turn จั่วไพ่ วัฟ
active พี่ผมมี reboot
เก่งจัง
แน่นอนอยู่แล้ว
อยู่แล้ว
อยู่แล้ว
อยู่เร็วนี่ ผมบัวในไข่
ไม่ขึ้นมาสักทีเหรอ
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
โอเคเขาเธอจูหนึ่ง
ผ่านเร็ว
ดันขึ้นไปเลย
อือฮึ
skill เริ่ม main phase ของสเปโรมอน นำ option นำ option สามหารเสือจากในมือหรือในหลุมเข้าไส้ดิจิมอนในสนามหนึ่งใบ
ยัดมาเลย
ยัดไปเลย ยัดเข้าไป ตัวหนึ่ง
ครับผม
แล้วก็ skill ไข่ไส้เพิ่มเอ่อ option เข้าไปในไส้จากบวกหนึ่ง mem ไหนดูสิ
บูมา
ตี เออ เอา อ่ะ ตีเลยห้าพันหนึ่งเช็ค
เทเมอร์มาเลยนี่แน่เราสี่พันไม่ตาย
เออ ไม่ตาย อืม เอาน้องไปตีเลยดีไหม ตีเลยหนึ่งพัน
รักชีวิตอย่าซ่ากับสีเขียวพี่นี
อ้าว ตาย ไป่ตายตาย
เจ็ดพัน
อ่า ปัญหาแล้ว ไม่ตาย เสียดาย option แต่ตีไปก่อนหมื่นสองหนึ่งเช็ค
นี
นี่
จะตายแล้ว
่ เออ สบายแล้วแบบนี้ ส่งให้ซีไม่มีอะไรเลย มีแค่โมโวกับเมื่อตี หมด ขอขอนี้ก่อน ขอขอนี้ความผิดก่อน
โอเคมีเอฟเฟกต์กันอะไรไหมฮะ
มีครับ เขาบอกว่า turn สองฝ่าย ถ้าดิจิมอนที่มีเผ่าสามหารเสือจะออกจากสนาม ที่ไม่ได้มาจากเอฟเฟกต์ผม จะถอด option หนึ่งใบ เพื่อกันออกจากสนามได้ ไม่ turn ละครั้ง สามารถถอด option ได้เรื่อยๆ จนกว่าจะหมด
ว้าวนั่นมันน่ากลัวจริงๆมี blocker ไหมครับ
เออแล้วก็ option มีเทคด้วย มีแน่นอนเขาเป็นบล็อก
โอเค
โอเค
เข้า turn จั่วเป้โอเคครับดันไข่
ขึ้นมา ขึ้นมาเลย
เราจะโวตะละล็อกตอกแตก
ไม่ลงสดเต่าหน่อยเหรอ
ไม่มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกจั่วครับเอฟเฟกต์ตะละล็อกครับเมื่อโวสามารถลงดิจิมอนที่เป็น Nature Spirit ค่าได้ไม่เกินเจ็ดจากมือลงสนามได้หนึ่งตัว
อือฮึ
แต่ถ้าโจเกสจะได้สองตัวแต่นี่คือโวปกติได้ตัวเดียวตัวเดียวฉะนั้นเป็น
อ่า ใบเดียว เป็น
เป็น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 
เป็น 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 เป็น
อ่ะลงเป็นเจ้านี่ฮะนี
เอ้ย ทำอะไรได้
่ น้องกบบอกว่าเมื่อลงสนามครับชี้ดิจิมอนฝ่ายตรงข้ามหนึ่งตัวหรือ Tamer หนึ่งตัวหนึ่งใบห้าม rest จนเข้า turn จนจบ turn ฝ่ายตรงข้ามแล้วก็
เอาคุณอยากได้
ใน turn ของผมดิจิมอนเผ่า
อ่าฮะ
NSp ของผมจะไม่ถูกย้ายเป้านะครับจากนั้นกลับมาที่เอฟเฟกต์ตาลาล็อกก่อน
เอ้า อือฮึ
ตาลาล็อกนะครับเมื่อตีหรือเมื่อโวนะครับจะลบ ดี พี ฝ่ายตรงข้าม เจ็ดพัน ตามจำนวนดิจิมอนบนสนามของผมตอนนี้มีสองตัวฉะนั้นจะลบ หนึ่งหมื่นสี่พัน ลบ หนึ่งหมื่นสี่พัน ใส่กันดรามอนครับผม
โอเค ก่อนกันดามอนจะไป skill ออกจากสนามที่ไม่จากเอฟเฟกต์ผม ถอดหนึ่งใบ ไม่มีอะไรก็ไปอยู่ดี แต่ skill option ใบนี้บอกว่าเมื่อถูกทำถูกทำลายจากไส้จากใครก็ได้ด้วย
ถอด
จะใบนี้จะทำการลดหนึ่งขั้น
โอเคครับ
ลดเลย
นี่กลับมาเป็นสิงโต
อืม แล้วไม่มีอะไร
หมดเร็วไม่มีอะไร
โอเค เข้าเจนจัวฟักไข่ เวลสามหมด
อ๋ออ๋อเมื่อกี้ลืม ห้ามตัวนี้เลส
อ่า
แต่ตัวนี้เป็น black
เป็น อื
<laughs> อื
ม
อไม่ทันตั้งตัว
ไม่เอาไม่พูดเออไม่ตัดมีบล็อกไหม
ไม่มีบล็อก มีแต่ซองอือโดนอีกแล้ว
เออ
โดนอีกแล้ว
อะไรอ่ะ
พอแล้วพอแล้ว
อะไรอ่ะ
พอแล้วเหรอ
พอแล้วพอแล้วเราโคตรงงเลยอะไรอ่ะ เดี๋ยว อ่าได้ได้ได้โวคนนี้
เวลฮา
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เกือบแล้วเกือบแล้ว โอสาม เมกาดามอนคนนี้ เมื่อโวหรือลงสดนำ option จากในมือหรือในหลุมเข้าไส้ของมันได้ เอาใครดีดูก่อน ในหลุมมีอะไรน่ายัดไหม อืม ยัดคนนี้ มันเขาขำอะไรกันไม่รู้ ผมแค่บอกว่าน่ายัดเขาขำกันหมดเลยทีมงานนี่สุดยอดจริงๆ ผมยังไม่รู้เลยเขาขำอะไรกัน โอเคไข่บวกหนึ่งเมมจากนั้นถ้ายัดจะได้ยีพลังไม่เกิน หกพันหนึ่งตัว
นี่เลยครับผมพลัง เจ็ดพัน ครับ
ไงต่ออ้าว
งอไต่
อ่า เอ้ยนี่ไงมีเวลสามแล้ว
มีสามเร็ว
มีเวลสามเร็ว จากนั้น
อย่าเพิ่งทำกัน
โอซี
อุ๊ย
เบลสตาร์ เอ็กซ์ แอนติบอดี
อุ๊ย
โอ้อ้าวโอ้โหโถเอ้ย
โจทย์ร่าง X
skill
โวร่าง X โจทย์ธรรมดา
ตัวแรกธรรมดา สุดยอดจริงๆ คนเล่น X Antibody ต้องเจอแบบนี้ skill ครับบอกว่าเมื่อโวมา ใช้ option ที่มีสามหารเสือใน text card ได้โดยไม่จ่ายค่าคอร์ส ใช้ใบนี้ ใบนี้ อ่าเมื่อใช้จะทำลายดิจิมอนที่มี cost ต่ำสุดหนึ่งใบอ้าว cost เท่ากันเอาคนนี้
ได้เลย
อืม
โอเวอร์โฮ
โอเวอร์โฟเท่าไหร่สี่
หี
แล้วก็คนนี้ใช้เสร็จมันบอกว่าจะเอาเข้าไปยัดให้ดิจิมอนที่มีสามหารเสือ
สี่ ครับผม
ในสนามยัด
อายัดมา
อันนี้บวก mem ไปแล้ว
ครับผม
แล้วก็เทคเมื่อโวอีกอันนึงครับบอกว่าเมื่อโวหรือเมื่อตีจะทำการถอดอ่าการ์ดที่มีเผ่าสามทหารเสือสองใบ ถอด
อืม
จะทำการจะทำลายดิจิมอนที่มีเลเวลสูงสุดหนึ่งใบและหักหนึ่งสีเขียว
อืม
หักหนึ่งสีเขียว
หักคือแทส
แทส
หักแบบงี้อ๋อ
หักเลย ฉีกเลย
อุ้ย
เฮ้ยโดนผม แล้วก็อันนี้เอ้าไม่มีให้ลดขั้นใบสีม่วงถ้าโดนทำลายจากไส้จะบวกหนึ่งเมม
โอเค
เออ เออเอาคนนี้ตีก่อนเลย ตีหนึ่งเช็คหกพัน
อ่ามันตีได้คนเดียวอยู่แล้วครับคนนู้นเขาโดนล็อกไว้
ใช่
นี่โกซึมอนเกือบตายแล้ว
เอ้ยไม่ตายด้วย เกือบ เอ่อ โว จุดหนึ่งคนนี้ โวมาเปิดสี่หนึ่งสอง สาม อ้าวเงาเออเออ เรียงไว้ข้างบน เรียงไว้ข้างบนหมดเลย หมดแล้วพาเลยสองสอง
เข้าเทิร์น จบไพ่ ฟักไข่ โอ้ย โอ้ยแย่แล้วว่ะ
พี่
อย่างนี้มันจะต้อง
โดน ต้องอะไรถ้าไม่ตาย
วัดดวงกันซะแล้ว ลงสดครับ เอลโดราโดมุง เอฟเฟกครับ เมื่อลงสดหรือเมื่อโวนะครับ เปิด top สี่ใบ แล้วก็เรียกดิจิมอน NSp ค่าไล่รวมกันไม่เกินเจ็ดลงสนามได้
อืม
นะครับ หนึ่ง
อืม
สองเอ้ยสาม
เฮ้ยเฮ้ย
สี่ เรียกนี่ครับ
ครับ
เอ่อเซเบอร์เลมอนครับ เอฟเฟกเมื่อลงสนามของเซเบอร์เลมอนครับ เอ่อลบ ดี พี แปดพัน ตัวนอนครับผมสองตัว
อ่านี่ตาย
จากนั้น เอฟเฟกเมื่อจบ turn ของเอลโดราโดมอนครับผม สามารถจ็อกเกรด ดิจิมอน NSp สองตัวได้ เอ้ยดิจิมอน สองตัวให้เป็น
อ่า
เอ็น เอส พี ได้ นี่ฮะ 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 จากนั้นเมื่อโจเกรดครับ เอฟเฟกลงสองตัว อืม ตัวเรดี้ เอาตัวนี้ละหนึ่ง
อือฮึ
แล้วก็ตัว
อ้าว
ตัวนี้อีกหนึ่ง
อือฮึ
นะครับ อ่ะ จากนั้นลบ ดี พี ตามจำนวนดิจิมอนบนสนาม แต่ว่าก่อนจะถึงตรงนั้น ผมจะย้อนขั้นก่อน ผมจะลบ สี่พัน ก่อน
อ่าเหลือสาม
แล้วผมก็จะลบอีก สองหมื่นหนึ่งพัน ครับ
พี่จะลบอะไรขนาดนั้นพี่เก็บกดอะไรหรือเปล่า
ขอแรงๆสักหนึ่งที
ได้เลยหมดแล้ว
หมดเร็ว
เดินจัว ดันขึ้นเลย อืม
อ่าแล้วก็ดิจิมอน NSp ของผมทุกตัวเป็น blocker นะฮะ
อ่า โอเค skill ของคนนี้
เอ็ม เคใช่ครับ
ใช่ไหม อืมอะไร เอ็ม เค
<laughs> โอเค
โอ้โหโอเค โวคนนี้ครับโวสอง
สองสอง
คนนี้โวมาหรือลงสด
จะไอสองทีครับ
<coughs> จ่ายสองที จะนำ
จะนำ
นำการ์ดในมือหรือในหลุมที่เป็นเผ่าสามหานเสือไว้ top deck สามใบ
สามใบเลยบอก
สามใบเลย ดูก่อน สามใบเลย เดี๋ยวนะ อ๋อโอเคได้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 เกือบแล้ว เอา อี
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 อี สามใบสามใบนี้ ไว้บนกองจ้าเก็บ จะทำการลดหนึ่งขั้นอย่าบูลลี่ผม
จ้า <laughs>
ผมลิ้นเปรี้ยนิดหน่อยพี่เอาผมเลย
อย่าบูลลี่เกิน
อย่าบูลลี่ผม โอ้สาม ห้าตัวหนึ่งเหมือนเดิมเลยเปิดสามไอเปิดสี่สามจากไหนเนี่ย ยัดหนึ่งใบไม่มีคอร์สสามให้ระเบิด เทคไข่บวกหนึ่งเมม วางไว้บนกอง โวสี่
กันดานมอน
กันดามอน เปิดหกใบ ใช้ใบนี้ ยิงคอร์สต่ำสุด เออ
ตามสูตรอยู่นี่ตามสูตรอยู่นี
อ้าว ทำไมพี่ไม่ลงคอร์สเจ็ดสอ่งใบ
ไม่
ไม่ชอบเลย อี
สตาร์มอน
ที่เหลือ แป๊บนึง ดูก่อน ที่เหลือ
ที่เหลือที่เหลือก็ใส่ option เพิ่มฮะ
ที่ไม่มีเลยเออโดนอีกแล้วใช้เสร็จเขาไส้
อ่ะโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว ตลกมากเลยนะ
ตลกตลก
อันนั้นเข้าเส้น
อีตลกจังเลยตลกจังเลยตลกเหรอยิงเลย
โดนอีกแล้ว ไอ้เหี้ย
แป๊บนึงนะโวมาใช้ option ก่อน ยิงคอต่ำสุดยิงได้แล้ว
อือ
เออใช้เสร็จ เข้าแล้วก็เทคมังโวโห อี ยิงเวลมากสุด
อื อ
ตี
อือ จบเกม เกมเดียวใช่ไหมหรือว่าสองเกม ไปเลยไอ้หนู
ใครเริ่มก่อน
เกมที่แล้วพี่เริ่มก่อนฉะนั้นไอ้หนู
ได้เลย
เอ็งเริ่มก่อนเลย
โวก่อนจัว
อู้ถอยอากุมอน
เอ้ย โวสองโวเหมือนเดิมเลย
อุ้ย แทง
อืม
จั่วไป Evolve โวครับ
ครับ
จั่วไพ่ โวจับ
อือฮึ
จั่วไพ่ ลง ไดซุกิ เปิดสาม หยิบสีฟ้าและสีเขียวขึ้นมืออย่างละหนึ่งใบ
อือฮึแล้ว
หมดแล้ว
ดันขึ้น ตายไหมตายเลยไหมเนี่ย
ตีมาดิลองดู
เอาได้เลย ลองลองไหม
ลองดู
ลองไหมโวก่อน ตัวหนึ่ง เปิดสี่ แง่เหงาไหม ไม่เหงา
นั่นไม่เหงา
หกเมมจากเด็กไข่
ผมไม่ชอบใบนี้เลยมันย้อนโบได้
โอ้แน่นอนแต่ผมชอบ ยังไงดี อ่ะเรียงไว้บนกอง
อืม
แน่นอนพี่ใหญ่ของผมมาอีกแล้ว ปรับสามอยู่ดีจัว เปิด อ่าเหงา เดี๋ยวดูก่อนมัน
เดี๋ยวดูก่อนด้วย
ดูก่อนนะมันเรียง ไปเลยไม่มีเวลสี่ ผ่านแล้วครับ
อืม เข้าเตือนจั่วป้าย เดินไก่
ไข่
ไข่
ขอไข่
ไม่แล้วพี่จะเอาอะไรที่ไหนใช้อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่อัน อันนั้น
โดนอีกแล้ว
ไม่ มันจะมันจะฮาเกินไปนะ
ไม่ไหว อีโบ เมื่อโวจับนอน
อ้าว ทำไมพี่
ไม่ลุกหนึ่งเดินนะ
ทำไมพี่เบาทำแบบนี้
ให้ทายว่าพี่จะตีหรือไม่เพราะพี่มีแจมมิ่ง
ตีไหม โดนยิงนะ
โดนยิงเหรอไม่ตีแล้ว
โดนยิงนะ <laughs> ขู่โดนยิงนะ
กลัวแยะ อีโวสาม
อ้าวไปแล้วกันดามอน
จู่ไพ่ เปิดสี่ใบ เพียง ฮึบ ฮึบ
เฮ้
ฮึบ
เฮ้
เอ้
อ้าว
ยก็ยังดี เอานี่ฮะจักรแลมอน
อือฮึ
แฮ่นั่นจักรมอนครับจักรมอนย้อนโวครับ
อ่า
จากนั้นผ่านเทิร์น
เขาทนจั่ว
จบป้าย
เอ้ยไม่ไม่ลุกใช่ไหม
ไม่ลุกอย่าลุกอย่าลุกมา
โอเคโอเคเกือบเกือบแล้วเกือบลืมเกือบลืมขอโทษขอโทษ
อย่ามาได้เปล่า
วัวจัว อืม วัวในไข่ไปเลยแล้วกัน
เป็นตัวใหม่
จั่ว ไม่ลุก
งั้นโนต่อ
โวเลยแล้วกัน
เอาอีกแล้วนะครับ
เอาอีกแล้วมีไหม อย่าบอกนะ
อย่าบอกนะเอ้ยเอ้ยทำอะไรอ่ะ
เอ้ย จะยิง เก้าพัน และบวก สามพัน ต่อ สามพันเสือในสนามหนึ่งใบที่เป็นเผา
ก็เป็น
หมื่นฮะ
หมื่นสอง
ใช่หมื่นสองยืนเท่าไหร่
โอเค ยืนเท่านี้แหละหมื่นสอง
มันไส้ ตาย อีกตัวหนึ่งกูตายไปยิงเลย
ยิงก็ยิง
ยิงเลยอีกที่เหลือ ขอเวลาแป๊บ
ขอเวลาอีกไม่นาน
ขอเวลาอีก ขอเวลาแป๊บ อ่ะเรียงแบบนี้ อันนี้เข้า บวกเมมหนึ่งก็ปรับสามอยู่ดีผ่านแล้ว
จั่วไพ่
ลุกรีบูท
Where is my turtle โว้ จัว สิงโตอีกแล้ว โหสาม
อ้าวจับนอนไหม
จับนอน
จับนอนอีกแล้ว
ลบแปดพัน
เหลือสี่พัน
ทีนี้มันจะใช้อัพมันจะถอดแล้วมันจะโดน
มันจะถอด ลดหนึ่งขั้น
ลดหนึ่งขั้น
อืม
ลดหนึ่งขั้น
อือฮึ
ลดหนึ่งขั้นอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว
มันเป็นเอฟเฟกต์ของ option ใช่ไหม
ใช่แล้วเป็นเอฟเฟกต์ของ option
ใช้ท่ารับดีกว่า
ถ้าอะไร อยากรู้ พี่ส่งพี่ส่งสิบไม่ได้แล้วนะพี่ศูนย์เมมแล้วนะ
นี่ไง ตีค้อนให้ดังๆตีค้อนให้ดังๆ
ก็อย่าบอกนะว่า โคตรส่งไป
แต่ก็นี่เลยไก่เซอร์เนลกูจะได้ไม่โดนย้อนโว พอย้อนก่อน อันนี้ลุกได้นะอันนี้ลุกได้นะตีได้นะเออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ลุกได้ลุกได้นะ โอเค อ่าแล้วที่เลี้ยงเมื่อกี้ไม่ได้เลี้ยงไว้หกไว้ด้วย
<laughs> มีหรือเปล่าเวลหกอ่ะ
เป็นเรื่องแล้ว blocker ไหมอ่าเป็น
อ่าเป็น blocker NSp ทุกตัว
อุ๊ย
อุ๊ย อุ๊ยอะไรกัน
แย่อุ๊ยแย่แล้ว
ไม่ชอบไม่ชอบที่คุณอุ๊ย
อุ๊ย ไม่มีอะไรไม่มีอะไร หรือเรียงไว้จำไม่ได้ด้วย
จำได้ได้ที่เรียงเอาไว้
จำจำไม่ได้ ขอเจ็ด อุ้ยขอเจ็ดเท่ากันแต่ว่า มันอยู่ในไส้ไปแล้วอะ
อ้า
เออ
ว
โอ้
โอ้
โอ้ขอหาก่อนอุ้ย
โอ้โอ้
เมมเกินด้วย
ส่งมาส่งมา
ไป ขอดูก่อน
วัน
อี
เดือน
อี
นี่ไงเวลหกทั้งนั้นเลย
เฮ้ย โดนนะโดนนะโดนนะโดนโดนนะโดนนะขู่ไว้เลยผมเอาเบลสตาร์ขึ้นมือ
โดนนะโดนเอสเหรอ เอ้ย แกปุ๋ม
ขู่นะขู่เอสนะโดนเอสนะ
โอเคโอเคโอเคถ้าเธอจั่วป้าย เอาไงดีเอาไงดี นี่แน่ดันออกมาเลย กลัวแล้วนี่แน่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อ้าว
จั่ว เอฟเฟกต์เมื่อโว นี่จับนอนไม่ลุก จากนั้นลบ ดี พี สองหมื่นแปด
พี่จะ
มีสี่ตัว
พี่จะลบอะไรขนาดนั้น
อ่ะมามาย้อนโวมาย้อนโวมา
อ่า
มีไหมมีไหม option option
ไม่ใช่อันนี้มันยืนห้าอยู่กันไม่ได้
เอาเหรอ
ไม่ได้ต้องคนนี้ต้องถอดจากคนนี้
ต้องเป็นคนนั้นเหรอ
ต้องถูกต้องถูกทำลายจากไส้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเรากลัวตั้งเดือน แต่เรื่องกูล้อเลียนใครอยู่รู้ทุกคนรู้ไหม <laughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยมาร้านขอบูลลี่หน่อย
คนนี้ไม่รุก
<laughs> ไม่รู้
ไม่รุก โอ้ยโตในไข่ดีกว่า ชีวิตข้างนอกอันตราย
สมองฉับไวสดใสแข็งแรง
Smart Heart ไม่เกี่ยว อ้าว
แอคอาร์ตสมาร์ทฮาร์ท
ดูผิดอ้าวใช้สีใช้สีอื่นนอกจากแดงไม่ได้อ่า เออ
แอะ แอะ อะไรอ่ะ
ยิงเก้าพัน
ใครดี
ไม่ชอบคนนี้
จักราแอะมอน
ลงหลุมเพราะว่าไม่มีเผาถามหาเสือในสนามไม่ยัด
อืม
หมดแล้ว
จั่วป้าย ฝักค่าย อีโวครับหนึ่งสองสาม
อีกแล้ว
จั่วไพ่ เปิดสี่ใบครับหนึ่งสอง สามสี่ เอานี่เลย
พี่จะแม่นอะไรขนาดนั้น
ลงเอ่อ ลบแปดพัน
เอาตายตายแบบทรมาน
แล้วผมก็ ซัดสักหน่อยดีกว่า
ตีเหรอ
ตีตีตี
คิดอ่าคิดคิดดีๆ
นี่นี่ คิดสิคิดสิ
เฮ้ยโอ้โห
โอ้ยคาปูชิโน่
เอสเปรสโซ่
อาราบิก้า
อะไรอะไรวะ
ตีอีกทีนึงอะเต่าตี
โดนอ้าว
ไอ้ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
น่ารักเชียว
ผมตะละล็อกตอกแตกต่อดีกว่า ตะละล็อกตอกแตกแล้วก็ลงมา เวลห้าคอนไม่เกินเจ็ดสองตัว ตัวนี้ครับเมื่อลงสนามมาได้จั่วตัวนี้ชี้ความว่างเปล่า
อือ
แล้วก็ ตะละล็อกตอกแตกตี
เอ้ยโอ้โหน่ารักเชียว
ตีจั่วหนึ่งใบครับเป็น เอ็น เอส พี
ตายใบหนึ่งอ่า
อืมตายหนึ่ง ตายหนึ่งว่ะ ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งตายเร็ว
อืม ผมมาตายแล้วทำยังไงเนี่ย
อ้าวผมใจดีส่งไปเลยสี่เมม
อันนี้พี่จ่ายสี่ไม่ใช่ส่งสี่
อ๋อโทษโทษโทษ
มันต่างกันพี่
อ๋อมันต่างกันใช่ไหมโอเคขอโทษขอโทษ
ต่างกัน เออ กาชาอีกแล้ว
หยอดเหรียญหยอดเหรียญ
กา เราเรียนอ่าไปจั่ว option
ปาดอู้
อ้าวโอ้โหยิงไม่ได้
อู้
มีไอ้นี่มีสองตัว
ไอ้นี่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 มามายิง
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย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 ไปนั้นทำไรไปนั้นทำไรเอ้ย
โอ้ยเออ ยิงเลเวลสี่ไอ้สามสี่ห้าอย่างละหนึ่งใบ
สี่ห้า
นั่นแหละ ที่เหลือ อืม เรียงไว้แบบนี้แต่ว่าไม่น่ามีเธอหน้าแล้ว ยิง ไม่ชอบไม่ชอบ jamming นี่เลยผมขอบล็อกก่อนทีนึง
เออ ได้เลย
ยัดไส้บวกเมมเล่นทีนึงผ่าน
อ่าเข้า turn active บู จั่วไพ่ นี่นี่ เอ๊ะทำยังไงดีว่า
พี่ตีผมผมก็ตายแล้วพี่
มันมีย้อนโวไหมเนี่ย
มีมีบวกเมมมีบวกเมม
โดนถอดออกมาบูหนึ่งเมมโอ้ยโอ้ยงั้นเราไม่ควรโวเราไม่ควรโวเราไม่ควรโว
ไม่ใช่ย้อนโว
ตีลบพลัง เจ็ดพัน ตามจำนวนดิจิมอนของผม สองหมื่นหนึ่ง ลบไป
ทอดของเมมหนึ่งไปเลย
ให้อ่ะให้ให้ให้อ่ะเช็ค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 ยิง
อ่า ยิงครับโอ้โห
เอ้ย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 ยิงไรยิงไร
ยิงสามสี่ห้า
เอาใส่ดี
อี
ตาละล็อก เย้ ขี้โกง <laughs> เอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Extra เกมแรกของชุด อี เอ็กซ์ เจ็ด นะฮะก็สำหรับ deck เอ่อ Nature Spirit นะครับหรือที่ผมเรียกว่าตาลาล็อกนะฮะมันก็มีความ เล่นได้ดีมากๆนะครับเพียงแต่สิ่งสำคัญที่คุณต้องหานะครับเรียกได้ว่าเป็นทั้งจุดแข็งและก็จุดอ่อนอยู่ใน deck เลยก็คือเจ้าเต่าเอลโดราโดมอนนะครับผมเพราะว่ามันจะเป็นตัวที่สามารถโจเกตได้แล้วก็ตัวสเปรย์เพื่อนได้นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้สำคัญมากถ้าหาไม่เจอเนี่ยก็จะเล่น
อืม อืม
deck นี้ลำบากนะครับผม
อืม
ส่วนอีกใบหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือไข่วาเนียมอนนะครับเพราะว่า deck เนี้ยครับมัน โวผ่านชื่อ NSp ซึ่งวานเนมอนเนี่ยเป็นใบเดียวที่ติดเผ่า NSp นะครับ เพราะว่างั้นถ้าไม่ใช้ไข่สีเขียวก็ต้องเป็นวานเนมอนนะครับผมถึงจะสโวได้ทุกตัวนะครับผมอ่ะไปน้องพัด
อ่าแน่นอนครับว่าอันนี้เป็นสามหางเสือแบบเกิดใหม่ พูดตรงๆเลยนะ เพนมากเลยเพราะบางทีเพราะว่าเวลสี่มีแค่สองแบบเท่านั้น
เพนยังไงฮะ
บางทีจะไม่ขึ้น
อ่ะ
บางทีขึ้นไม่ขึ้น option มันเป็น deck มันเป็น deck มันเป็น deck ที่โวปกติแบบคนอื่นเลยแต่ว่า
เป็นโวเด็กโวปกติอ่ะ
option เนี่ยต้องใส่เยอะ เพื่อจะให้พวกเนี้ยมันได้ใช้
อ่ะ สัดส่วนมันก็เลยเพี้ยนเพี้ยน
ใช่สัดส่วนในการใส่อย่างอื่นอีกนิดนึงอ่ะ
อ่า
มันก็เลยแบบหายากมาก
ใช่อ่ะงั้นก็วอนทีมดิจิมอนผู้พัฒนาใส่เวลสี่ให้ผมด้วย
อ่า ขอขอขอซับอีกนิดนึงได้ไหมครับได้โปรด
ขออีกนิดนึงนะ
ได้โปรดขอเวลสี่อีกแบบหนึ่งพอแล้ว
โอเคโอเค ได้ซึ่งของผมนะครับวันที่ถ่ายทำเนี่ยมัน spoil เวลหกอีกตัวหนึ่งมาแล้วของสาย Nature Spirit นะครับก็คือ Metal Etemon
อ่า
ก็ถ้าชุดใหม่ออกมาก็เดี๋ยวดูกันว่าจะมีคลิปอีกไหมนะฮะ
อือฮึ
วันนี้ผมกับน้องพักสองคนก็ขอตัวลากันไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องเรา Magic Dojo ไว้จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากเรานะครับผมวันนี้ไปกันอีกที่เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ